สวัสดีครับมีใครชื่ไมอันนี้นี้ไม่เป็นไรอสไลอิสเลสเล่สไลสวัสดีค่ะสาหรับในนี้ครับมีการเตรียมตัวนานเท่าไหร่ครับ Almost two months. since um, one championship told that I will fighting. one me be um, told that ก็ประมาณเกือบสองเดือนค่ะก็ตั้งแต่วันแชมเปี้ยนชิพแจ้งว่าจะมีไฟอะค่ะก็เริ่มซ้อมเลยค่ะในไฟนี้ก่อนจะเจอกับนักชกชาวจีนเนี่ยทางคุณมีความกังวลใจอะไรบ้างก็ครับ So um you g o t to face the Chinese um athlete so is there was there any worry in your mind in facing her u um, really because i knew that i prepared well for this fight i gave my 100% even when i wanted to cry i stood there in training and showed up and did my best so there was really no worries and my coaches my team they were really solid they trained me well so i trust i trusted myself ก็ไม่ได้มีความกังวลใจอะไรค่ะเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยก็คือเชื่อใจทั้งทางโค้ชทั้งทางทีมค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ยมาซ้อมแล้วก็ซ้อมหนักมากทุกวันค่ะพยายามที่จะทําให้ดีที่สุดทุกวันก็ทําให้วันแข่งจริงๆอะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเอ๊จอนถามหน่อยนะว่าในไฟนนี้คุณไปเก็บตัวที่ไหน Where was your fight camp in the Philippines? In the Philippines? Oh, um, my fight camp in the Philippines was at home in Baguio City, but We moved to gyms. We visited other gyms. We went to Gold's Gym because our home gym was closed for the holidays. And then, two weeks before this fight, we went to Nakhon Sawan Sports School. We trained with Ajarn Chayo and Crew Thantip. In Thailand. Uh, yeah, <laughs> บางเกี่ยวไรเริ่มบางเกียวค่ะก็คืออยู่ที่บ้านแล้วก็มีไปยิมอื่นบ้างค่ะเพราะว่าเหมือนแบบยิมที่ปกติใช้อยู่มันก็ปิดปีใหม่แล้วก็มีช่วงที่มาซ้อมที่นครสวรรค์ด้วยก็คือซ้อมกับอาจารย์สองคนที่เ่นตีนอร์มก็คืออาจารย์ชัยโยอาจารย์อั๋ไฟนี้ชบไปแล้วครับจบไปแล้วเนี่ยเริ่มมั่นใจช่วงไหนครับ so as the fight started Um, were you confident from the start or like from which round which minute were you started to confident that you would get the victory um, i was confident even before the first round started because i trained really well and my coaches my team believed that i can do it so i also believed that i could win ก็จริงๆมีความมั่นใจตั้งแต่ก่อนที่จะทาทำยุคแรกระดับเลยค่ะเพราะว่าซ้อมมาดีมากๆแล้วก็ทาาพีนี่ก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะแล้วก็ตัวเขาเองเก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะสามารถเป็นชนะได้คุคณออกอวุธได้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากแต่หนึ่งในอาวุธที่เราถือว่าท,ที่เรารู้สึกนะว่าน่าจะเป็นเป็นอาวุธนำชัยอคุณเลยนั่นคือสอบเอ๊อยากระถามว่าสอบของคุณเนี่ยเออเป็นทีเด็ดของคุณเลยไหมรหรือว่าหรือว่าซ้อมมาจากที่ไหนครับ Well, you seem to be pretty well-rounded, and um, but he thinks that um, your main weapon would be elbows. Would you consider that your main weapon as well? And also, like, where did you learn all the move? Aww. um, yeah, I would say one of my main weapons, aside from my um, tip side, yeah, left tip is are my elbows. I've been working on them really well. My coaches. Um, Concentrated on my cheeks and my elbows อสใ่ค่ะก็ถือว่าเป็นอันดัหนึ่งเลยค่ะในการใช้ศอกก็ทักแล้วก็สอนให้ใช้ศอกก็คือเป็นการโฟกัสไว้อีกอย่างนึงเนี่ยก็คือเป็นข้ารถีบค่ะถีบข้างถีบซ้ายค่ะรู้สึกว่าบริเวณใต้ตาของคุณนีจะมีรอยช้ำอันนี้เกิดช่วงยกไหนครับเกิดจากอะไร

Actually if it wasn't for the last minute you would like your face would be absolutely great. Yeah. Uh. <laughs> it's okay. <laughs> so um, we assume the Christmas would be big in the Philippines and new year Have you gone celebrate or you just stay in the gym like bread.

เขาหวงว่าถือว่าเสียสละเวลาเผื่อเขาบ้างๆเลยก็คือไม่มีใครได้ไปเกี่ยวจุดไฟนี้เขามีแผนไหมว่าจะไปไหน So i s t h e r e celebration to i n v i g h to t open conversation for the New Year and Christmas Um Yeah maybe maybe yeah <Not mine S 2> I have <yet. S 2> so no uh, no plans yet but maybe my mom will cook again <laughs>

โดยปกติล้วอยู่อยู่ไทยมาน่าจะหลายวันแล้วนะอันนี้ผมอยากจะถามว่าปกติอยไทยเนี่ยชอบกินอะไรโอ้ชอบมากสมทำสมตามผัดกระเพราผัดเสี่ยวข้าวเหนียวมะม่วง and มุกตามุกตาบ e บ อาฟาเดลถามนิดนึงหลังจากที่น้องเขามาเปิดตัวต่อยในรายการบรรลุวินีครับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของซัพพอร์ตแฟนๆเป็นไงบ้างครับ so um, since you started the first fight in one week d a s there been any change in terms of l i e support from fans and all that stuff um, as for me I'm still the same but um, I definitely have more fans I have more people rooting for me so right now I'm even more motivated than before because I have more people cheering for me ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบคือตัวเขาเองก็ยังเป็นคนเดิมอะค่ะแต่ว่าเห็นว่าแฟนๆมีเยอะขึ้นมีคนรู้จักเยอะขึ้นมีคนคอยตามเชียรเขาเยอะขึ้นตัวเขาเองอะค่ะก็มีกำลังใจมากขึ้นค่ะอ่ะอยากจะให้อิสเลยฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตามซับพอร์ตอิสเลยตอนนี้ just lastly a little message for the fans um, Thank you, everybody, for the support um, that you have been giving me, either through messages on Facebook, Instagram, and TikTok. Thank you, thank you so much. I'm sorry I cannot reply to each and every one of you because there's so many of you, but know that I appreciate everything. อยากจะขอบคุณแฟนทุกคนคทะที่ส่งกำลังใจมาทางทาง Facebook, ิกต็อกอินสตาแกรมค่ะอาจจะตอบไม่หมดแต่ว่าได้อ่านแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากมากค่ะสำหรับกำลังใจค่ะโอเค thank you ขอบคุณมากครับพีบ่แก้ว e ี่วาน